เดี๋ยวก่อนไปผมขอขายของนิดนึง ใครต้องการนาฬิกา G-Shock GA 110 GB นะครับ ติดต่อผมได้เลยครับ สีดำ <laughs> ผมขายราคาถูกแน่นอนนะครับ 2,500 บาท ติดต่อผมได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ TouRing Biker Channel วันนี้เราจะมารีวิวรถสไตล์ custom กันนะครับ มาพบกับน้องจ๊อบเลยนะครับ สวัสดีครับน้องจ๊อบ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามารีวิวรถอะไรเนี่ยครับ
อ๋อสครูครับผม
ทางนี้เลยทางนี้เลย
ครับ
เป็นเครื่องของอะไรครับ
ไลฟัน125ครับ
ลายฟ้า125เนาะซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ผม
เครื่องนี้
เครื่องครับเครื่องผมซื้อมา5,000นะ
นี่ครับลายฟาน125 5,000นะ5,000
มือสอง
มือสองด้วย
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกครับของแต่ง
ก็ อะไรพี่
ของแต่งไล่เลย อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
โอ้นี่
ประกับคันเร่ง
ติดมาครับ
อ๋อติดมา
พังแล้ว
พังแล้ว
ครับ
กันสะบัดแล้วครับ
นี่ก็ ยืมพี่มาครับ
อ๋อยืมพี่มา ไม่มีอะไรของตัวเองเลย มีแต่เครื่องเนาะ อันนี้เหรอ อันนี้ตัวใด
ไฟ อันนั้นบ่แน่ใจอะประมาณ300-400 350
350อ่ะเหนือเลย
กูอะ
เหนือตั้งเลย
อืม
<laughs> บอกไทยละ ไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยวบ่แน่ใจพี่เปลี่ยนมาประมาณ200-300นะ
บ่แน่ใจครับ 200-300อ่ะ300ตีไปเลย300
อืม
โอ้เราพอรอนี่เป็นซี่ลวด
แม่น
สารมันงามขนาดนั้นหวานแต่แด้นี่
ไอ
ขอบกับดุมนี่
ประมาณกู700นี่ก็ซื้อต่อเขามา
กู700ซื้อต่อของมาเนาะโชคเหรอโชคตะหลังเนาะ
โชค ประมาณ700
700อ๋อสเตอร์นี่กะเบอร์36เนาะ
อืมครับ
36สเตอร์สีทองซื้อมาแต่ใดนี่
แต่ชุดมันได้พี่ 400 500
ชุดมันจะได้ 400-500เอาตีไปเลย500คาบูเอ็น
อ่า ยืมเขามา
ยืม
อืมไปเปลี่ยนเอาแดดไปให้เขาใจ
นี่อันนี้ก็ประมาณ200-300เนาะ
มันครับ
แล้วก็สวิตช์นี่คืออะไรอย่างนี้
เมื่อก่อนเป็นสวิตช์ไฟครับ
แปลกๆสวิตช์ไฟ
แม่นสวิตช์ไฟรวมทั้งคันแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาใจ นี่ละ สวิตช์
เอามาเจอสวิตช์นี่แล้วเป็นสตาร์ทมือเนาะ
ครับ
ระบบไฟนี่ดีทุกอย่างเนาะ
ครับไฟออกทุกจุด
ทุกจุด
ขับขี่ปลอดภัยต้องมีไฟ
อ๋อ แล้วก็ถามสติ๊กเกอร์กัน
ครับ
ไอ้นี่ไปได้มาจากไหนนี่
กลุ่มครับไปเจอตอนไปอีสานเขียวครับ
อ๋อ ถือว่ากระป๋อดังอยู่
แม่นครับ
ดังอยู่ดังอยู่ แล้วก็ตัวนี้เหรอตุ้มปลายแหนเหรอ
อันนี้ประมาณ 200นะครับ
200
ครับ
อ๋อแตกแล้ววะ
แม่นพี่
นี่อย่างเสริมนั่นนี่ตอบเหรอต่อเหรอ
ต่อ อันนี้ก็ยืมเปิ้นมา
โอ้ของยี่ห้อเองนี่ ของยี่ห้อยัง
บ่แน่ใจครับพี่
อ๋อ ไม่แน่ใจ
แม่น
แต่
บ่ฮู้
เอกลักษณ์ของรถคันนี้ก็คือ
สีชุดสี
สีชุดสีแน่นอน แต่งแบบนี้เสี่ยงไปแต่ใดแล้ว
เอามาครับพี่ตั้งแต่ปั้นมาเลยนะซื้อโครงมาตั้งแต่แรกอะ อยู่ประมาณได้อยู่อะ20,000เนี่ย
อ๋อ20,000
ถ้ารวมซ่อมเอ้ยซ่อมอย่างมื้อนี้หลายอย่าง
อ๋อ ก็หนักอยู่
ได้อยู่อะ เพราะว่าอะไรหมดเลยอะได้ซื้อ ใจแค่โค้งอะตอนซื้อมา
อันนี้กับไฟใต้เนาะเป็น
แม่นเป็น LED มาใส่
เส้น LED เสียงต่อบรีวิวเสียงดังขนาด <laughs> ทำลูกก่อนนี่เครื่อง
บ่ทำพี่
หมอบ่ทำเดิม
วิ่งเหนียวๆครับอ้อยใส่อ้อยครับ
เดิมเดิมหมด อันขอถามกำ
ครับ
ใส่คาบูเอ็นนี่กินน้ำมันหนักก่อน
ก็อยู่ที่ไร่นมหนูอะพี่
ไรนมหนูอ๋อ
แต่ผมว่ามันก็อยู่100 โลต่อถังหนึ่งอะที่ผมวิ่งนะ
ร้อยโล อ๋อ100 โลต่อถัง
แม่น
ก็แสดงว่าไปไกลได้อยู่
ลองเช็คละแม่นครับ
เชียงรายไปกลับได้
ได้ถังหนึ่งอะเพราะตอนนั้นผมวิ่งไปเชียงใหม่อะ
ได้ อ๋อเชียงใหม่
ครับ ไป
อืม นี่ครับไม่มีสถานที่ ที่รีวิวนะมารีวิวที่บ้านโควิด
โควิดครับโควิด
ช่วงโควิดนะออกไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็เบาะเบาะนี่เนาะ
บอนี่ทำครับเอาบอเดิมไปทำตัดแล้วหุ้มบอใหม่เป็นตูนหมด
ทำ อ๋อ เท่อยู่ เท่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  แล้วก็ช่วยแนะนำจิมว่าใครจะ ทำสไตล์นี่ ต้อง
อ๋อ
เริ่มโดยวิธีใดก่อน
ก็ต้อง ถ้าจะปั้นได้แต่นะพี่
อืม
ก็ต้องซื้อโค้งอะหาโค้งตระกูลซีนะผมว่างาม
ซื้อซื้อโครงหาตระกูล C 70อ่า ตระกูล C นะครับจำไว้ฮะ
แล้วก็หาช่างที่ดีๆ นะ
อย่างที่สองก็หาช่างดีๆด้วยอืม
<laughs> แค่นั้น <laughs> แค่นั้นนะพี่
แค่นั้น
มือคาด
ขัดนี่นิ่มวะ
นิ่มพี่
อืม
โอเคเลยอะ
แต่เบรกละเบรก
เบรกนี่เบรก เสียงน้อยเสียงน่ากลัวหน่อย
กันสะบัดนี่โอ้โหติดเลย
จนนะพี่แต่ส่วนมากก็เขาก็บ่ได้โก้งแบบมิดหรอก
จน อ๋อ รถโอซาคุกะ แบบว่าโก้ง
เอียงเพราะเขาใส่ล้อใหญ่ตัวไง
ธรรมดา แม่น
มันก็ขี่สบายกว่า
ล้อตัวไซเบอร์ได้นี่
80
80 เนาะ
ทับ 90
80/90โอเคอยู่ มีอ้อยกันนี่
ครับ
อ้อย ปรับแสงกันด้วยนี่ ใส่อ้อยโอ้ โยงหลากสายโอ้สายบ่ธรรมดานี่สายนี่
สายแก๊ส
สายแต่งสายแต่ง ขี่มากี่ปีแล้วนี่
โอ้ทำมาประมาณ3 ปีแล้วครับ
3 ปีอ๋อ อืม ก็ใช้ได้อยู่สไตล์นี่ใครจะเอาไปทำนี่ก็
เด็ก
ลอกเลียนแบบได้เลยนะ
ใช่พี่ติดต่อได้ครับสงสัยอะไรติดต่อได้
สไตล์ใครสไตล์มันนะ แล้วอนาคตจะมีอะไรอีกไหม
อ๋อก็ ว่าจะย่าล่อโตกว่านี้ครับ
อ๋อจะทำล้อโตเนาะ แล้วบางคนหน้าก็บ่ใส่กะ
ใส่แต่ว่าลองบ่ใส่บ่ใส่พี่บางคน
อ๋อบ่ใส่อ๋อโอซาคุลืมลืมลืม
แต่ว่าต้องขยายขาตะเกียบ หน้าเห็นไหม
นั่นนั่น แล้วก็บางคนหลัง อันนี้ดีดดีดเลยนี่
แน่นอนครับทั้งหน้าทั้งหลัง
เปี้ย
จะเทต้องยอมทนอ่ะ
ไข่เทต้องยอมทน
จะเทต้องยอมทน
ถือว่าใช้ได้สไตล์นี้ โชคนี่ขอซื้อต่อได้ก่อนนะ
ได้ครับพี่ <laughs> เอาไปเลยครับ
ถ้าจะขายขายแต่แนว
โอ้ ฮือเลยดีกว่า
จะไปใส่110
ฮือเลยดีกว่า
มันยกสูงอะ
แม่น
ยกสูงเหรอถ้าใส่
สูงอยู่ใส่ข้ออย่างก็ได้วะ
อ๋อเออมันเคยยกสูงใส่ล้อโต๊ะเท่ๆหน่อย จะทำเป็นทัวริงอะ ในไม่ยา บ้าน บ้านเดียวอะมีรถกันเนี้ย รถคันนี้คันเดียวนะในไม่ยานะ
โอ้ในตำบลเลยดีกว่า
ตำบลไม่ยามัน
มีประมาณบ่ถึง3 คันมั้ง
ใช่ไม่ถึง3 คันนะ ใส่กล่องได้ไหมเออใส่กล่องไหมไม่ใส่เนาะ
ใส่ครับถ้าจะไปนะ
อ๋อใส่
ใส่เนี่ยพี่ ไม่มีแตะน่ะ
อ๋อ
เขาก็ใส่เนี่ย
บ่ใช่หมายถึงกล่องไฟ
กอง อ๋อกองไฟ
กล่องกล่องไฟ
ใส่
ไหน
ใส่ใส่
ไหน
โหฮะ เป็นกองไฟผมใส่ของ กองไฟอย่างวะ โนวาก่อ
อ๋อโนวาอ้าวจะไปหูยังรถตัวเนาะ
อืมโนวาไม่ละไม่ละไม่ละ
ไม่ไม่
โนวาซีเกีย
ไม่นี่ยังใจได้อยู่เนาะ
ครับ
ใจได้อยู่ โฟกัสเออนั่นแหละ
บ่ต้องเฟกนี่เรียวๆเลย
เร็วๆ อ่าอัน top speed เหรอ top speed เออ top speed
โอ้ ร้อยเดียวก็ประมาณนี้ร้อยร้อยนิดๆเนี่ยโอ้ว่าบ่ฮู้บ่เคยขี่เร็วแต่
<laughs> เออ รถ รถแบบนี้มันต้องทำใจหน่อยเรื่องความเร็วเรื่องความเร็วนี่ต้องทำใจนิดหนึ่งเพราะว่า มันไม่ได้ทำมาเร็ว มันไม่เหมือนพวก ฮาร์เลย์หรือไทอัมเนี่ยแหละ
ใช่พี่
แต่สไตล์มันได้นะ
ขี่ไว้ทำเท่ ทำหล่อ
อนาคตก็จะแต่งเพิ่มเป็นล้อเนาะเป็นล้อใหญ่ เปลี่ยนคาบูไหม
ๆไม่พี่แค่นี้ดีละ
อ๋อคาบูเอ็นเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับแค่มารีวิวนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยว จะมีเพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวรอคลิปหน้าได้เลย ไปแล้วครับสวัสดีครับ